ไหมนะครับ คุณเข้ามาแบบคุณไม่สู้อ่ะคุณไม่สู้คุณแสดงว่าคุณก็ยอมรับถูกไหมนะคุณยอมรับคุณ จะไปสู้อะไรได้อ่ะ เห็นน้ำท่วมแถว แถวบึง น่าเห็นใจนะครับอ๋อน้ำท่วมเหรอ ก็น้ำท่วมเยอะนะครับแถวมันตกอ่ะอย่างว่าทำยังไงได้น้ำท่วมเนาะ เราก็คงทำอะไรไม่ได้หรอกนะครับก็เราขอภาวนาให้เขาปลอดภัย แล้วก็ขอให้ ขนของ หนีให้พ้นนะครับ ก็ไปส่งกำลังใจให้คนที่เกิดคนที่รับ เกี่ยวกับเรื่องภัยธรรมชาติเนาะ ก็ว่ากันไป อ่ะเราก็มาเข้าสู่เรื่องของเรานะครับเพราะว่า สู้นะมันสู้ไม่ได้หรอก FC นะครับบอกตรงว่า คุณไปยอมรับหนึ่งละถูกไหมล่ะคุณไปรับสารภาพเนี่ยหนึ่งละ คุณ ก็ยอมรับไปในตัวอยู่แล้วว่าผิด แล้ว เราจะไปแก้ไขอย่างอื่นเนี่ย คำว่าเสียหายเนี่ย เขาก็ประเมินจากไอ้นี่ไง ถูกไหมจากการที่เข้าไปข้างในเขาแค่เอาไอ้ตัวจกดินมาน่ะนะ <laughs> ไอ้ตัวจกดิน ไอ้ตัวจกดินมาเนี่ยมันก็จบแล้วไอ้ตรงนั้นมันเป็น ไอ้เครื่องจักรหนักนะ ถูกไหมมันไม่ใช่เอาจอบเอาเสียมไปขุดมันก็ว่าไปอย่างอันนี้มันโอ้โหอันนั้นมันไม่ใช่เลยนะครับมันเล่นสามารถจะขุดเป็นบ่อเป็นลึกเป็นสามารถจะทำได้หลายอย่างเยอะแยะมากมายนะ การทำลายล้างมันเยอะไง ถูกต้องเขาก็ยอมรับ ทั้งหมดนั่นแหละแต่ว่าเขาก็ไม่ยอมแต่เขาก็ไม่ยอม ที่จะจ่ายไงไม่ยอมที่จะจ่ายเยอะไง แต่ว่าเขาก็เอาตัวนั้นมาหักล้างไง เอาตัวที่เครื่องจักรหนักเข้าไปเนี่ยนั่นแหละ อันนั้นมันทำลายล้างสูงมากนะเอ็ดบอกได้เลยนะเอาจริงๆนะ ทำลายล้างสูงมันสามารถจะ ไปขุดตรงไหนก็ได้ไปทำอะไรก็ได้ ใช่ครับผมไม่ใช่มาสู้ทางแพ่งนะ <laughs> สู้ก็สู้ไม่ได้หรอกเขาก็ถามว่าเขามีสิทธิ์สู้ไหมเขาก็มีสิทธิ์สู้แหละแต่เขาสู้ไปเขาคง ยาก แค่เขาเอาเรื่องภาพมาดูเนี่ยนะครับเขาเอาคลิปเอาอะไรมาดูเนี่ยมันก็ชัดเจนอยู่แล้ว FC มันบิดเบือนไปทางอื่นไม่ได้หรอก ยาก ยาก ยิ่งอย่าลืมว่า ระดับหัวหน้าเข้าไปด้วยเนี่ยถูกไหมระดับหัวหน้าเข้าไปเนี่ย เขาก็ให้ซักถามได้อยู่แล้วคุณมีความเห็นแย้งหรือคุณจะซักถามเนี่ยคุณซักถามเขาได้เลย ว่าเขาผิดหรือถูกตรงไหนยังไง ถูกไหมล่ะ มันยากอะที่จะไปสู้เขาได้อะเพราะว่าหนึ่งเจ้าของเขาคือเจ้าของที่ตัวจริง เจ้าของที่ตัวจริง ถูกไหมล่ะ อันนี้ก็ผิดอยู่แล้วถ้าเขาอ้างคำนี้เข้าไปเนี่ยคุณก็ไปไม่เป็นแล้วเอาจริงๆอ่ะเขาคือเจ้าของที่ คุณทำคุณเอาเครื่องจักรหนักเข้าไปเนี่ยถามว่าคุณได้รับอนุญาตเขาไหม ได้ขออนุญาตเขาไหม ก็ไม่มี เห็นไหมล่ะ ขนาดเจ้าของเดิมเขาเนี่ยคุณจะทำอะไรเนี่ยหนักๆเนี่ยคุณต้องขออนุญาตเขานะ แม้แต่ตัดต้นไม้ต้นหนึ่งเนี่ยคุณก็ต้องขออนุญาตเขานะ ถูกไหม เพราะว่าคุณไม่ใช่เจ้าของที่โดยแท้จริงเขาให้แค่เป็นที่อยู่ ที่ทำกิน พูดง่ายๆว่าชั่วคราวเท่านั้น เขาจะยึด เมื่อไหร่ก็ได้ถ้าเขาจะเอาคืนเมื่อไหร่ก็ได้ถูกไหมถ้าเขาเห็นว่าไม่สมควรเขาก็เอาคืนได้ถูกไหมเขาคือเจ้าของที่ หลักเลยเพราะฉะนั้น ถ้าเกิดเปลี่ยนมือเข้าไปทำเนี่ย มันก็ต้องถามว่าคุณถามเขาหรือยังคุณ ขออนุญาตเขาหรือยังถ้าคุณไม่ขอ เขาก็มีสิทธิ์จะแจ้งได้ว่าคุณบุกรุกเข้าไปทำก็แค่นั้น คุณจะสู้ยังไง ใช่ครับผมนะนั่นแหละเขาเอาแค่เอาพูดมันเอาแค่นั้นมาดูแค่นั้นน่ะเขาก็รู้แล้วมันผิด คุณจะเข้าไปบอกว่าโอ้ยคุณเข้าไป ปลูกนะเข้าไปทำนู่นทำนี่นะมันไม่ใช่ไง <laughs> คุณอย่าไปอ้างว่าปลูกป่านะอย่าไปพูดนะเสียหมดเลยนะไอ้คำว่าปลูกป่าคุณต้องปลูกไม้ ไอ้เป็นป่าจริงๆถูกไหม ต้นประยูงอย่างนี้ใช่ไหม ต้นยางนาอย่างนี้ต้น ไม้สักอย่างนี้ต้นอะไรที่มันเป็นป่าเป็นไม้ยืนต้นระยะยาวๆคุณปลูกได้แต่นี่ที่คุณปลูกนะมันเป็น ธุรกิจอ่ะเอาพูดง่ายๆมันเป็น พืชพันธุ์พืชผลธุรกิจ เป็น ทุเรียนขนุนเป็นอะไรพืชอะไรต่างๆที่มันเป็นธุรกิจอ่ะ คุณไม่ได้ปลูกป่านี่ <laughs> ใช่ไหมล่ะ อันนั้นเขาเล็งเห็นว่าคุณทำคุณประโยชน์ให้กับตัวเองทั้งนั้นนะครับแบบนั้น ทำประโยชน์ให้กับตัวเองไม่ได้ทำประโยชน์ให้ส่วนรวมนี่ถูกไหม คุณเวลาคุณทำได้เนี่ยสมมุติว่าไม่มีการร้องเรียนเกิดขึ้นเนี่ยถ้าคุณทำได้ใช่ไหม คุณจะเอาเงินเอาผลตรงนั้นอ่ะมาแบ่งชาวบ้านเขาไหมล่ะ เอามาแจกชาวบ้านไหม มันก็ไม่ใช่คุณก็ไปขายเองเอาเงินเข้ากระเป๋าตัวเอง นะ คุณจะหาว่าคุณปลูกป่าเพื่ออะไรเพื่อชุมชนเหรอมันก็ไม่ใช่ไง พอคุณปลูกเสร็จแล้วตรงนั้นน่ะ ชุมชนก็เข้าไปกินได้ไหมฟรีๆอ่ะไม่ได้ แล้วจะหาว่าทำเพื่ออะไรถามว่าคุณปลูกเนี่ยเพื่ออะไรมันไม่ใช่หรอก มันก็ต้องดูเหตุและผลนะครับ FC นะสู้ก็ได้สู้ในทางที่ถูก ถ้าไม่ถูกนะ FC นะมันก็จะเป็นอย่างนั้นยังไงก็ต้องเสียก็คือเสียนะก็ต้องยอมไปแค่นั้นเอง มันไม่ยากหรอกนะครับ ยอมไปนะยกนี้ก็คือต้องยอม คุณดาดิตนะก็สวัสดีครับผม ตายหมดแล้วเหรอ <laughs> เอาถ้าไม่มีใครดูแลก็ตายหมดแล้วสิจะเหลือเหรอถูกไหมล่ะ การกำลังจะโตเนี่ยมันต้องประคบประหงมสุดขีดเลยนะต้นทุเรียนเนี่ยไม่ใช่ว่า ปลูกไปแล้วจะไม่ดูแลเลยมันก็ไม่ได้ถูกไหมล่ะมันต้องดูแลมันต้องประคบประหงมเลยจนกว่ามันจะติดอ่ะถึงจะปล่อยมาได้อ่ะแต่ถ้าเขาไม่ดูแลเลยก็ตุยหมดแหละ ต้นไม้ยืนต้นต่างๆใช่เหลือแต่ตรงนั้นอย่างเดียว ถูกต้อง ทำอะไรได้นะมันไม่ใช่ป่าแล้วถ้าตรงนั้นนะ เป็นสิบสิบล้านใช่ไหมคนรวยนั่นน่ะสินะครับ FC นะครับมันแก้ไม่ได้หรอกนะคุณจะไปขอไอ้ไม่เสียเงินเลยแล้วจะขอเข้าไปเก็บพืชพันธุ์เนี่ยเก็บพืชพันธุ์ต่อเนี่ยจะขอเข้าไปเก็บเนี่ยมันก็ไม่ได้ เพราะมันเกิดข้อพิพาทกันขึ้นมาแล้วไง FC มันเกิดข้อพิพาทขึ้นมาแล้วไง ถูกไหม พอเกิดข้อพิพาทขึ้นมาปุ๊บ ตรงนั้นเขายึดไปแล้วนะครับแล้วก็ปักป้ายแล้วด้วย ปักป้ายแล้วด้วย FC นี่แหละ มันก็เลย พูดง่ายๆว่าถ้าคุณไม่มีเอกสารอะไรทั้งนั้นเอกสารสิทธิ์อะไรต่างๆถ้ามาเข้ามาแย้งมันก็แย้งไม่ได้อยู่แล้วยังไงก็ตกเป็น ก็คือคืนสู่สภาพเดิมคืนสู่เจ้าของเดิมเอาไว้ง่าย ก็คือเจ้าของเดิมเขายกให้คนอื่นเนี่ยคุณก็ถือว่าสละสิทธิ์ โดยแท้จริงอยู่แล้วถูกไหมล่ะไม่ว่าคุณจะสละสิทธิ์โดยวิธีไหนก็แล้วแต่คุณจะให้เขาฟรีๆนะหรือว่าคุณจะ เอาเงินเข้ามา มันก็เหมือนกันแหละมีคุณค่าเท่ากันนั่นมันก็หมายความว่าคุณสละสิทธิ์ในพื้นที่ตรงนั้นแล้วเพราะพื้นที่ตรงนั้นก็จะกลายเป็นของ หน่วยงานเข้าไปนะเขาก็จะไปทำอะไรก็แล้วแต่ เอาไปแจก เอาไปปลูกป่า ก็แล้วแต่นะครับเขาทำได้หมด ใช่เขาเอารถเอาภาพมาโชว์ไงว่านี่นะรถเครื่องจักรหนักเข้าไปนะ <laughs> เครื่องจักรหนักเข้าไปนะมันไม่ใช่คนตาสีตาสาเข้าไปเอาจอบเอาเสียมไปขุดนะ ไปปลูกนู่นปลูกนี่ไม่ใช่เนี่ยคุณทำแบบคล้ายๆพูดง่ายๆว่า เป็นผู้ทรงอิทธิพล หรือนายทุนเลยล่ะ เราต้องเรียกอย่างนั้นเลยเพราะว่านายทุนเนี่ยจะทำอะไรเนี่ยเขาจะมีเครื่องจักรหนักเขาจะทำด้วยแรงก็คือด้วยแรงเงิน สามารถจะแก้ทำนู่นทำนี่ได้หมดทุกอย่าง ก็คือพวกกลุ่มนายทุนเขาจะมีเงินจ้างเครื่องจักรหนักเข้ามาอยู่แล้ว แต่ถ้าเป็นชาวบ้านธรรมดาเนี่ยเต็มที่ก็แค่รถไถ ถูกไหมเต็มที่ก็แค่รถไถนอกนั้นเขาก็ไม่สามารถจะเอามาได้เพราะอะไรเขาไม่มีตังค์หรอกที่เขาจะไปทำนู่นทำนี่ มีเหมือนกันแต่ก็ยากที่จะทำ แต่นี้มันจะไงมันโจ่งครึ้ม ใช่ครับผม ก็ยาก อย่าลืมว่า หัวหน้าเขาก็ไปถูกไหมล่ะ เขาก็ไป เขาก็จะไปดูว่า จะสืบยังไงจะทำยังไง จะตอบยังไงเห็นไหมเขามีหลักฐานเต็มมือไม้หมดละ ที่เขาเตรียมไปนี่ก็คือหลักฐานทั้งนั้นเอาไปยืนให้ดูอยู่แล้วนะ แล้วเขาก็เป็นหน่วยงานหนึ่งอยู่ของภาครัฐอยู่แล้วถูกไหมคุณจะไปสู้กับหน่วยงานของเขาเนี่ย ซึ่งเขาเป็นโจทย์เนี่ยโอ้โหยากมาก FC ยากมากๆเลย แล้วยิ่งเราเนี่ยทำอย่างนั้นด้วยเนี่ย โอ้ยากมาก เขาอ้างขึ้นมาเนี่ย ก็พูดไม่ออกแล้ว ถ้าเขาพูดขึ้นมาคำหนึ่งเนี่ยก็คุณก็ไปไม่เป็นแล้ว เขาถามว่าสมมติเขาถามว่าคุณเข้ามาทำไมคุณเข้ามา ทำอะไรคุณเข้ามาทำไมเนี่ยคุณได้รับอนุญาตจากใครเขาก็จะถามอย่างนี้ ถ้าคุณบอกว่ารับอนุญาตจากเจ้าของเดิมจบเลย เพราะว่าเจ้าของเดิมไม่มีสิทธิ์ไปยื่นให้ใครก็ได้นอกจากเครือญาติของตัวเองไม่มีแน่ๆ เพราะฉะนั้น ตรงนั้นก็ผิดแล้ว ไม่ต่อไปก็ไม่ต้องไปถามแล้วว่าผิดถูกยังไง แค่ตรงนี้จุดเริ่มแรกก็ผิดแล้วไปต่อไม่ได้แล้วยิ่งคุณไปรับสารภาพ ไปยอมรับเนี่ย การพูดต่อไปก็ยากแล้ว ถูกไหมล่ะ ในเมื่อยอมรับแล้วเนี่ย มันจะไปสู้ต่อให้มันน้อยลงเนี่ยก็ยาก ยิ่งเขาเอามาเปรียบเทียบให้ดูว่า คุณทำลายตรงไหนไปถึงไหนแล้วคุณเปลี่ยนแปลงสภาพไปถึงไหนแล้วเขาก็จะดู มันก็ชัดเจนอยู่แล้วที่คุณเข้ามาเนี่ยเขาคิดทุกอย่างอ่ะ เห็นไถกันฝุ่นตลบกบตลาดไปหมด FC ฟันขโมงสงเฉงเนี่ย แล้วก็ตัดนู่นทำลายนี่นะตัดต้นไม้นะเอาออกไถออกไปเอาไปกองไว้ อันนี้มันก็ถือว่าเป็นการทำลายไหมถามหน่อย มันก็ชัดเจนนะครับ FC ซึ่งยาก ใช่ครับผมนะครับ ใช่ คนรวยเขาทำได้ทุกอย่าง ก็บอกแล้วว่ากลุ่มเขาเป็นนายทุน สมมติเขาเป็นนายทุนอย่างนี้ใช่ไหม เขาก็ทำได้อยู่แล้ว นายทุนเนี่ยทุกที่แหละ เขามีเงิน เขาใช้เงินทำงานไง FC เขาไม่ได้ใช้แรงงาน ใช้แรงกายเพื่อจะทำนะ ไม่ใช่นะ ไม่เหมือนชาวบ้านนะ เขาเป็นอีกชนหนึ่ง อีกกลุ่มหนึ่งน่ะ นะ เขาก็มีที่จะสั่งการสั่งงานได้ สั่งรถสั่งอะไรมาทำได้ เปลี่ยนแปลสภาพได้ทุกอย่างเลย แปลสภาพได้ทุกอย่างเลย ว่าจะทำอะไรยังไง มีทั้งกำลังทรัพย์นะ กำลังคนอย่างเงี้ย มีทุกอย่าง โอ้ย มันไม่ทันหรอกนะครับ FC <laughs> สวัสดีคุณสิริกุลด้วยนะครับ มันไม่ทันหรอก ถ้าตรงนี้มันไม่ผิดนะ ถ้าเข้ามาซื้อจับจองได้นะ แอดพูดได้เลยว่า ไม่ทันนายทุนหรอก แอดพูดได้เลย ป่านเนี้ย ที่เราเข้ามาเนี่ย เราจะไปได้พักรีสอร์ทกันสวยๆเลยล่ะ เอาจริงๆ พักรีสอร์ทแบบสวยๆอ่ะ เสร็จกลุ่มนายทุนหมด โอ้โห แล้วทิวทัศน์แถวนี้มันสวยงามอยู่แล้ว FC เอ้ย งามๆแท้ๆเลยล่ะ บอกง่ายๆ เหมือนกับภาคเหนือไม่ปานเลย เหมือนภาคเหนือก็ไม่ปานนะ มีครบทุกอย่างเลย แหล่งธรรมชาติมีครบทุกอย่างเลย มีทั้งน้ำตก มีทั้งอนุรักษ์นะครับ อะไรนะ นะ มีการท่องเที่ยว มีอะไร มีน้ำตก มีแหล่งต้นน้ำลำธารนะครับ มีอุทยานด้วย มีครบทุกอย่างเลยแถวนี้ แล้วคิดดูสิ รีสอร์ทจะไปขึ้นกันผุบพับผุบพับเลยล่ะ <laughs> ถ้ามันทำได้นะ โอ้โห ไม่เหลือซาก แอดพูดได้เลย ไม่เหลือซาก ชาวบ้านก็คงจะหลีกหนีไปที่อื่นแล้วเราอยู่ไม่ได้แล้ว สวัสดีคุณแก้วใจด้วยนะครับ โอ้ ถ้าไม่ผิดจะไปซื้อจริงๆใช่ไหมคุณสิริกุล มาเลยนะ ถ้าไม่ผิดนะ <laughs> ถ้าไม่ผิดเนี่ย สมัยก่อนน่ะ มันน่าจะซื้อได้อยู่นะ แอดว่าเนี่ย เขามีคนแต่ก่อนมาใหม่ๆ เขามีคนพาแอดไปดูที่อยู่ หลายแปลงเลยนะที่ ไปดูใหม่ๆเนี่ย ให้ไปดูตรงนู้น ไปดูตรงนี้ ราคาไม่แพงด้วย เราคิดดูสิ ซื้อได้เลยล่ะ แต่มันไม่มีอะไรไง ซื้อมันก็ไม่มีเอกสาร ไม่มีอะไรอย่างเงี้ย มันจะไปใช่ที่ไหนล่ะ FC แล้วเราก็ไม่ใช่คนพื้นที่ เราจะไปซื้อได้ยังไง มันไม่ได้อยู่แล้ว เอาไว้เก็บเห็ดใช่ไหม จะไปซื้อเอาไว้เก็บเห็ด แถวเนี้ย ซื้อแค่ที่อยู่เนี่ยเอาแค่ที่อยู่แล้วก็เวลายามเก็บเห็ดก็ขึ้นไปเก็บบนภูเนี่ยมันก็ได้เห็ดเยอะแยะแถวบริเวณแถวเนี้ย เห็ดอย่าว่าจะไปซื้อเลยถ้าซื้อทำคอนเทนต์นะได้อยู่ถ้าไปเก็บเห็ดทำคอนเทนต์นะได้ แต่ถ้าอยากกินก็ไปซื้อตลาดเอา20 บาท50 บาทเนี่ยโอ้ยกินกันเบื่อแล้ว <laughs> กินเบื่อเลยละเอาพูดง่ายๆเห็ดโคงเห็ดโคนเนี่ย100ก็กินไปเถอะ นะบอกได้เลยนะครับมันไม่ใช่หรอกนะครับ FC พูดได้เลยว่าการเป็นอยู่นะครับเรื่องราวต่างๆเนี่ย FC เขาบอกว่าเขาอยู่ที่นี่มานานเขารู้ว่าอันไหนผิดอันไหนไม่ผิด อันไหนถูก ที่ตรงไหนผิดที่ตรงไหนถูกอย่างเงี้ยเขารู้หมด แต่ที่เขาไม่รู้เนี่ย ก็คือตรงนั้นนะมันผิด ใช่ครับผม มาได้เลยเนี่ยโอ้โหน่าอยู่แอดว่าเนี่ยเอาจริงนะน่าอยู่เพราะว่ามันความสวยงามมันมีไงแหล่งธรรมชาติมันมีเยอะหน้าหนาวก็คือหนาวจริงๆนะ หนาวยิ่งกว่าเหมือนกับ อยู่ภาคเหนือเลย ภาคเหนืออาจจะหนาวกว่าด้วยซ้ำไป ขนาดสื่อเขายังบอกเลยนะว่าโอ้โหหนาวกว่าภาคเหนืออีกก็ว่างั้น ก็คือความหนาวเนี่ยเลขเหลือตัวเดียว 8-9 องศามี10 องศามี11 12 องศามี คิดดูสิมันเย็นไหมล่ะ <laughs> มันเย็นอยู่แล้ว หมอกเมิกก็ไม่ต้องถามนะครับหมอกเพียบ คือถ้าได้สูด อากาศบริสุทธิ์เนี่ยนะครับได้สูดอากาศบริสุทธิ์ดีๆเนี่ยมันแถวนี้มันโอเคเลย เราไม่ต้องไปสูดอากาศ ข้างในอย่างข้างในเมืองหลวงนะครับข้างในเมืองใหญ่ๆเนี่ย มันก็นะ มันก็มีแต่หมอกควันใช่ไหมล่ะมีแต่มลภาวะมลพิษทั้งนั้นนะครับถ้าเรามาสูดนี่เนี่ยเราสูดได้เต็มปอด ทำให้ปอดแข็งแรงด้วยนะครับเพราะว่ามันไม่มีมลพิษไง แล้วมลพิษทางเสียงก็ไม่มีด้วยนะครับไม่มีโคมคามไม่มีเสียง เครื่องจักรไม่มีเสียงเครื่องยนต์นะครับไม่มีอะไรเลยนะ นานๆจะมีรถวิ่งมา สักคันหนึ่งอย่างเงี้ย ถามว่ามันเป็นธรรมชาติไหมก็ธรรมชาติถ้าใครไม่ได้คิดอะไรนะก็อยู่แบบสงบสงบอยู่แบบ ธรรมดาธรรมดาแบบพอเพียงนะก็อยู่ได้ อยู่ได้ กลัวจะอยู่แบบติดหรูนะก็อยู่ไม่ได้หรอกถ้าอยู่แบบหรูๆอยู่ไม่ได้เพราะว่าที่นี่มันไม่มีอะไรจะหรูไง เออ จะไปตลาดก็ต้องขับรถไปนะ นี่แหละ FC นะ กาญจนาประจิบนะครับเสมือนด้วยนะครับผม ถ้าปลูก ก็คนเข้ามาซื้อแถวๆนี้เยอะนะ FC นะที่เขามี ที่เขามีโฉนดนะครับที่เขามีโฉนดอะไรเยอะ ที่เขามีสคเนี่ยก็มีนะ เออก็มี ไม่ใช่ไม่มีนะมี สวยงามใช่ไหม เราชอบมากๆ ใช่ไหมใกล้บ้านที่กาฬสินธุ์ด้วยใช่ครับผมอยู่ที่นี่ก็ไม่ไกลจากกาฬสินธุ์เท่าไหร่ เราสามารถจะไปมาหาสู่กันได้เลยก็ระยะน่าจะประมาณ100กว่าๆนะครับ100กว่าๆกิโลนี่แหละก็จะถึงกาฬสินธุ์นะ โดยประมาณเนาะ นี่แหละชัดเจนนะครับ เพราะฉะนั้นเรื่องนี้นะบอกเลยว่า ยังไงก็เสียเงินนะครับ เสียเงินแน่ๆคุณจันทไลนะครับสวัสดีครับผม นี่ แล้วได้ข่าวนะครับ FC นะครับว่า